เงินเยอะมาก ไหนน้ำเพชรชูเงินนี่ดูสิ ชูเงินดูสิ โอ้โห หนูจะเอาไปทำไมตั้งเยอะแยะ
อ้าว 200,000 นู่น
ตั้ง 200,000 นู่นน่ะ
โอ้ย อยู่บ้านเยอะมาก โอ้ย อยู่บ้านเยอะมาก โอ้ย อยู่บ้านเยอะมาก
โอ้
ส่วนพวกนี้เต็มบ้าน
เงินทองเต็มบ้าน
ใช่
หนูจะเอาไปทำอะไรบ้าง มีเงินเยอะๆ หนูเอาไปซื้ออะไรบ้าง เอา
เอาไปซื้อขนม
ซื้อขนม
ขนมเต็มบ้าน
ซื้อขนมเต็มบ้าน
เหมาหมดร้าน เหมาหมด
อะไรนะ เสี่ยบิวจะเหมาหมดร้านเลยใช่ไหม
ใช่ เอาเลย เอาเลย
ไหนไหนไหน โอ้ เสี่ยบิวเอาตังค์มาให้น้องน้ำเพชร เออ น้ำเพชรได้เยอะยัง เอามาดูดิ ชู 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 เอาเงินมาโชว์หน่อย หนูจะไปซื้ออะไร
เอาไปซื้อนม เหมาหมดเลย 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 เหมาหมดเลยจ้ะ
เหมาหมดเลย โอ้โห ใจใหญ่มาก
ก็เหมาหมด ร้านไหนก็เหมา
หนูชอบกินขนมอะไร เอ้า
หนูยังชอบกินขนมเล
ขนมเล หนูจะกินขนมเลทั้งหมดเลย
หนูเอาขนมเลให้หมดเลย
หนูจะกินขนมเลให้หมดเลย ตายแล้ว ไหนไหน ไม่กินขนมอื่นเลยลูก เอาขนม อ้าว มีแต่คนให้ตังค์ เอามาโชว์หน่อย เอาเงินขึ้นมาโชว์ เหมาได้หมดร้านไหม
เอามา
เหมาได้หมดร้านไหม
เหมาเลย
ไปเหมายายดวงไป ไปเหมายายดวงไป
บ้า บ้า บ้า
อ้าว บ้าทำไมเล่า ไม่ปลอม นี่ของแท้เลยเด็ดเนี่ย แบงค์ 20 นี่แบงค์ 20 ใช่ไหม
ใช่ นี่คือใบไม้
มันเป็นเงินไม่ใช่ใบไม้ ว้าว ว้าว ว้าว
ได้ไปเยอะมาก
เออ รวย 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 เอาชูหน่อย รวย รวย รวย
เยอะไหม
ไหน ไหน ว้า
ใหญ่มาก
Okay. Yeah.